สวัสดีครับวันนี้มีรถมือสองมา ให้ชมกันอีกคันนะครับ เป็นมิตซูบิชิสตาด้าปี สองพัน ครับ ตัว สองพันแปด นะครับ glx ครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกปรับข้างไฟฟ้านะครับสตาด้าปี สองพัน ครับสีสันสวยเต็มนะครับสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ล้อแม็กยังดีครับแม็กเงาๆนะครับ เดี๋ยวให้ชมสีสันรอบคันครับรถหน้าหลังเดิมบางนะครับไม่มีชนครับ บางๆนะครับ บางๆนะ หลังคาบางๆเลย หน้าหลังเดิมๆนะครับ ชาย ชายสวยนะครับ อ่า ข้างเดิมๆนะครับ บางๆนะ สีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินจะเข้มๆหน่อยครับ อืม ริ้วรอยไม่มีนะครับ สีสันสวยเต็มครับ สี่หกแปดนะครับ หลังคาสีสวยครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับใช้งานได้ปกติ ล้อแม็กอย่างดีครับแม็กเงาเงาฮะ อ่า ช่วงล่างมีเก็บทำมาให้บ้างแล้วนะครับ คัสซีสวยไม่มีผุนะครับ แม่แรงยางอะไรอยู่ใต้เบาะ มีครบนะครับ ผัดท้ายนะครับ อ่า ท้ายสวยๆเลยรอยสวยๆ เดิมไม่มีชนนะครับ เดิมๆนะ หลังใต้กระบะสวยกิ๊บครับ รถไม่เคยบรรทุกหนักนะครับไม่เคยเจาะใส่คอกนะครับ แม็กไลเนอร์สวยๆเลย คัดสี คัดสีสวยทั้งเส้นนะครับไม่มีผุนะ ท่อเดิมๆนะครับไม่เคยปรับแต่ง ภายใน กระจกไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกปรับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวมา test ให้ดูนะครับ อ่า อ่ากระจกขึ้นลงปกตินะครับ ดูฝั่งซ้าย อ่าฝั่งซ้ายขึ้นลงปกติ อ่ามาดูนะครับปรับข้างนะครับ ปรับข้าง อ่าซ้ายขวาได้ปกตินะครับ อ่ามาดูทางซ้ายนะครับ ปรับข้างฝั่งซ้าย ใช้งานได้นะครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง ครบนะครับ ภายในนะครับ อ่าเบาะ กำมะหยี่สวยไม่มีขาดนะครับ เบาะคู่หน้าสวยนะครับอ่าเบาะแคปหลัง สวยสะอาดนะครับอ่า พรมแดงสวยๆครับอ่านั่งสบายนะ พวงมาลัย power เบรกมือกลางนะครับ เลขไมล์แสนเก้านะครับ เดี๋ยวฟัง เสียงเครื่อง ทีเดียวติดชึ่งนะครับ แอร์เย็นลมแรงนะครับ อ่า น้ำนะครับน้ำวนปกตินะครับ ไม่ไอไม่พ่นนะ เครื่องเงียบๆนะครับเงียบๆแห้งๆนะ อ่า เงียบๆแห้งๆไม่เยิ้มนะครับ สติกเกอร์เพจเดิมนะครับ อ่าซอกเดิมแก้มเดิมแก้มซ้ายขวาเดิมคานเดิมหมุดเดิมนะครับ ฝาโปร่งเดิมๆนะ เครื่องดีไม่มีไอครับเดี๋ยวเบิ้ลให้ดูควันนะครับ ควันขาวไม่มีนะครับ มิตซูสไตล์มิตซูจะมีดำๆหน่อยๆนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมนะครับอ่า ฝาถังแบบดึงนะครับ มิตซูบิชิสตาด้าปีสองพันนะครับคันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับภาษีหกแปดนะครับ ขายเงินสดนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน ครับดูรถกำแพงแสนนครปฐมนะครับ ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับมีค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับ เบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้านะครับ มาดูมาชมกันได้ครับ ต่างจังหวัดก็ส่งได้นะครับวิดีโอคอลมาดูรถได้ครับ ให้ดูรอบคันกันอีก เสียงเครื่องเพราะๆนะครับไม่เคกไม่ดังนะครับ สตาร์ด้านะครับสำหรับวันนี้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ